ท่านสิริกร นิลกำแหงก่อนนะคะว่าเรื่องกล้วยๆนะคะกับการยกระดับผลิตภัณฑ์นะคะของท้องถิ่นของเราให้ไปสู่ระดับสากลเนี่ยเรามีวิธีการกระบวนการหรือว่าแนวทางอย่างไรขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ ก็ก่อนอื่นจะไปถึงถึงเรื่องกล้วยเมื่อกี้ภัยพิบัติเยอะมากเนาะหนอนด้วงต่างๆนะกว่าจะมาเป็นกล้วยให้เราได้ทานนะคะ ก็คำแรกทุกคนน่าจะจำได้จากที่น้ำนมที่เราดื่มจากคุณแม่ถูกไหมคะคำแรกที่ทานคืออะไรน้องๆน่าจะยังไม่รู้แต่ถ้าเรามีน้องเนาะเราโตมาแล้วเราเห็นคุณแม่ป้อนคำแรกก่อนจะเป็นข้าวคืออะไรคะ กล้วยบดนะคะคำแรกเลยนี่คือคุณประโยชน์นะคะคำแรกของชีวิตเราเลยนะคะถ้าเราทานได้คำแรกที่จะทานก่อนข้าวนั่นก็คือกล้วยบดนะคะ กล้วยบดตอนตอนแรกๆเราก็ไม่รู้เนาะพอโตมาแล้วพอไปบดลองทานทานกล้วยเราก็รู้สึกว่าว่ามันอร่อยตอนเด็กๆต้องอร่อยมากแน่ๆเลยนะคะ พอเป็นอันนี้เป็นอาหารให้เราทานเป็นคำแรกในชีวิตแล้วเนาะ แล้วคราวนี้ลองไปดูว่าของเล่นชิ้นแรกที่อยู่ในบ้านนะ ของเล่นชิ้นแรกอาจจะมีชิ้นอื่นๆด้วยนะคะแต่ที่สำคัญคือก้านกล้วยใครเคยเล่นก้านกล้วยม้าก้านกล้วยบ้างคะ มีไหมคะโอ้ยกมือเยอะแยะเลยนะคะน้องๆเล็กๆนะคะท่านที่โตแล้วก็ยกมือด้วยเหมือนกันตัวดิฉันเองก็ของเล่นชิ้นแรกก็คือม้าก้านกล้วยเล่นกันอย่างสนุกเลยค่ะนะคะพี่น้องเล่นกันบ้านข้างเคียงก็เราก็เล่นกันนะคะ นอกจากม้าก้านกล้วยแล้วอะไรอีกคะ ที่เคยเล่น มีอะไรอีก ที่เขาทำเป็นเหมือนปืนนะคะ
ของของเล็กจะเป็นเป็นปืน
แล้วก็ลงพับปึ๊บอ่านะคะยิงแล้ว
จะชอบมากจะชอบมาก
ใช่ค่ะ
เตี่ยเตี่ยจะได้ไล่ตีค่ะเพราะว่าจะต้องเก็บไว้เอาไปตองไปขายอะไรเงี้ยเราไปตัดมาเล่นกันก็จะโดนตี
อ่า เอา ค่ะนะคะอันนี้คือของของเล่นเห็นไหมคะกล้วยเนี่ยนอกจากทานได้แล้วเนาะเป็นคำแรกในชีวิตของเราแล้วเนี่ยมันยังเป็นของเล่นที่สนุกสนานให้เราตอนเด็กๆได้ด้วยอีกนะคะ คราวนี้ในส่วนของพัฒนาชุมชนนะคะเมื่อกี้เราฟังมาแล้วก่อนจะมาเป็นกล้วยได้โอ้ต้องผ่านด้วงผ่านหนอนผ่าน <laughs> ภัยพิบัติต่างๆแล้วก่อนจะมาเป็นต้นกล้วยแต่ตอนนี้พอพัฒนาไปได้เยอะแล้วเนี่ยต้นกล้วยก็สามารถปลูกได้ง่ายขึ้นแตกหน่อได้รวดเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีนะคะในต้นกล้วยหนึ่งต้นเนี่ยนอกจากกล้วยที่เราทานแล้วก็ยังมีปีกล้วยอีกกล้วยฉาบกล้วยเบรกแตกต่างๆเนี่ยนะคะขายดีค่ะทุกคนชอบทานแล้วนะไม่หยุดไม่ได้นะคะต้องทานต้องซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคราวนี้พอเป็นกล้วยแล้วนี่เราไปดูในเรื่องพอมาเป็นนวัตกรรมเมื่อเมื่อสักครู่ท่านท่านพระครูท่านพระอาจารย์ได้พูดถึงกล้วยที่จะมาทำเป็นครีมที่จะ แทนครีมเทียมนะคะก็ใช้กล้วยบดกล้วยผงก็จะมีกล้วยผงที่เขามาเป็นนวัตกรรมนะคะทางมหาลัยก็ได้ได้ช่วยเหลือทางกลุ่มผู้ประกอบการมาเป็นกล้วยผงเพื่อว่าให้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะได้ทานเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุได้ด้วยเคลือบกระเพาะได้ด้วยนะคะก็มีสรรพคุณที่หลากหลายนะคะคราวนี้ในส่วนของพัฒนาชุมชนแล้วเนี่ยเราจะขึ้นทะเบียนก็คือกับผู้ประกอบการนะคะกลุ่มสตรีแม่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยรวมตัวกันนะคะ เก้าถึงสิบห้า คนเขาก็จะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องกล้วยเนี่ยมีทุกอำเภอเลยนะคะก็มาขึ้นทะเบียน โอท็อป ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะคะท่านก็นำผลิตภัณฑ์ของท่านมาด้วยนะคะแล้วก็มากรอกรายละเอียดแล้วก็มาแจ้งที่เจ้าหน้าที่นะคะน้องๆก็บอกคุณแม่ได้นะทำขนมแล้วหลายๆคนพอทำแล้วจะไปขายที่ไหนลองมาขึ้นทะเบียน โอท็อป ดูก่อนนะคะหลังจากขึ้นทะเบียน โอท็อป แล้วเนี่ยขึ้นทะเบียนก็ง่ายไปพบเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวเขามีให้กรอกแบบฟอร์มเอกสารต่างๆแล้วก็คีย์เข้าระบบก็ถือว่าท่านอยู่ในระบบของการลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบการ โอท็อป แล้วนะคะ ส่วนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเรื่องของการตลาดนะคะการตลาดเดี๋ยวเราก็จะมีตลาดทั้งในชุมชนนอกชุมชนแล้วก็ตลาดงานประเพณีต่างๆด้วยโดยเฉพาะท่านพระครูเนี่ยให้โอกาสทางกลุ่มผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะในหลายๆงานเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ โอท็อป เนี่ยมาจำหน่ายกันนะคะเก้าวันสิบวันก็ถือว่าตรงนั้นก็เป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ นะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ย นะพอมาลงทะเบียนแล้วเนี่ยสินค้าเราขายได้เนาะเราก็จะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะท่านเดินมาหาเราปุ๊บในทุกกระบวนการเดี๋ยวมันจะตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบเลยนะคะจนไปถึงด้านการตลาดคราวนี้มาดูในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เดิมเริ่มแรกมาปุ๊บทุกคนก็จะใส่เป็นถุงพลาสติกมาก่อนเนาะถุงพลาสติกมันยังไม่สร้างมูลค่าเพิ่มให้เราอาจจะถุงห้าบาทสิบบาทถ้าเราอยากขายยี่สิบ ยี่สิบห้าและสามสิบโดยปริมาณน้ำหนักที่แตกต่างเนี่ยมันก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าเหล่านั้นได้ด้วยเราก็จะมีกระบวนการนะคะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวผลิตภัณฑ์ของของท่านด้วยนะคะแล้วก็ในตัวของบรรจุภัณฑ์ด้วยก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของตัวบรรจุบรรจุภัณฑ์ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วอย่างเรื่องกล้วยนะคะมันมีได้หลากหลายรสด้วยนะคะกล้วยบาร์บีคิวน้องๆเคยทานไหมคะมีนะชอบด้วยใช่ไหมครับอ่านะคะคุณมีกล้วยบาร์บีคิวด้วยรสซอสรสอะไรต่างๆนะคะก็ ก็มีหลากหลายรสเนาะให้ให้ได้ชิมกันด้วยนะคะมันก็สามารถแตกผลิตภัณฑ์ออกไปได้อีกหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ หลังจากพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะมีเรื่องราว story เล่าเรื่องแล้วทำไมต้องทำกล้วยนะทุกคนก็จะมีแรงบันดาลใจที่จะเขียนเรื่องราวเพื่อก่อให้เกิดความน่าสนใจกับ ลูกค้าที่จะมาซื้อสินค้าเราด้วยนะคะกล่องบรรจุภัณฑ์เราสวยแล้วนะคะถุงที่จะมาใส่ก็สวยเรียบร้อยดีมีการออกแบบที่ดูดูสะดุดตาน่าซื้อด้วยนะครับกับตัวผลิตภัณฑ์ที่ก็มีรสชาติอร่อยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปมันก็จะเป็นในเรื่องของการคัดสรร คัดสรรนั่นก็คือ อ่าเราจะจัดระดับนะคะระดับดาวน้องๆจะได้ยิน โอท็อป ห้าดาว สามดาวนะคะเรามีตั้งแต่ระดับหนึ่งดาวจนถึงห้าดาวเลยนะคะในระดับดาวแต่ละระดับเนี่ยก็เป็นการการันตีตัวผลิตภัณฑ์ของเราด้วย ในแต่ละระดับดาวก็จะมีตลาดเฉพาะด้วยเช่นเดียวกัน อย่างตลาดที่เมืองทองธานีเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของระดับประเทศเลยนะคะในหนึ่งปีเราจะมีสามงานที่ Impact เมืองทองธานีก็นำผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป นี่แหละนะคะไปจำหน่ายที่งาน จำนวน สามพัน บูธนะคะต่อหนึ่งครั้งของการจัดงานคนมาเดินไม่ต่ำกว่า สองแสน นะคะ จำนวนรายได้ก็ไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทเห็นว่าในหนึ่งงานบางคนไปเก้าวันสิบวัน แต่รายได้ท่านมากกว่าในหนึ่งปีนะคะที่ขายอยู่ในชุมชนนะคะอันนี้คือทางเดินของผลิตภัณฑ์ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาแล้วก็ทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังนะคะมันก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีอาชีพและมีรายได้แล้วก็มาดูแลครอบครัวนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ โอท็อป ถ้าสนใจนะคะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะคะท่านเดินเข้าไปสอบถามก่อนก็ได้ว่าถ้าจะมาเป็นผู้ประกอบการ โอท็อป มีสินค้าแบบนี้แล้วจะมีทางเดินและอะไรอย่างไรได้บ้างนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นงานและเป็นกิจกรรมที่จะช่วยทางชุมชนให้มีรายได้แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงด้วยนะคะ
ขอขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามต่อนะคะ คือตอนนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีของเรานะคะท่านสิริกรคะเราให้มีการ ส่งต่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่ามาให้มีโอกาสการเรียนรู้ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ศูนย์พันธุ์กล้วยก็เห็นว่ามีมีหลายหลากหลายพันธุ์นะคะมีการขยายเนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้วยเนี่ยสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างเยอะด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เครื่องแต่งกายเมื่อเมื่อสักครู่บอกว่าทำจากเชือกกล้วยไปผสมกับฝ้ายค่ะท่านท่านคะ
ค่ะ
ก็สามารถมาทอถักทอแล้วก็สามารถ ตัดเสื้อผ้าได้ทำกระเป๋าได้ทำรองเท้าได้ทำหมวกได้นะคะ